สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเดือนนะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องที่ 3 ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นเป็นสิ่งที่คนในท้องถิ่นปฏิบัติสืบต่อกันมา เป็นต้นว่า ประเพณีและวัฒนธรรมทางศาสนา และประเพณีและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตค่ะ มาดูอันแรกนะคะ คือประเพณีและวัฒนธรรมทางศาสนา ได้แก่ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม ศาสนาเป็นรากฐานของประเพณีและวัฒนธรรม สังคมไทยให้เสรีภาพแก่ประชาชน ในการเลือกนับถือศาสนา ทำให้คนในท้องถิ่นที่นับถือศาสนาต่างกัน มีประเพณีและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันด้วยค่ะ ประเพณีของศาสนาพุทธ เช่น ประเพณีรับบัวหรือโยนบัว จัดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการชุมชนบางพลี ซึ่งจะจัดขึ้นตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 โดยจะจัดก่อนวันออกพรรษา 1 วัน ประเพณีนี้เป็นประเพณีที่แสดงถึงความมีน้ำใจต่อกัน โดยชาวบ้านจะเก็บดอกบัว เพื่อมอบให้แก่ชาวบ้านในชุมชนอื่น ที่ล่องเรือมารับดอกบัวตามลำคลองและชาวบ้านก็จะนำไปร่วมทำบุญไหว้พระ ต่อมาประเพณีได้เปลี่ยนไปจากการรับดอกบัว กลายเป็นการโยนดอกบัว และมีขบวนแห่เรือที่เชิญหลวงพ่อโตประดิษฐานในเรือล่องมาตามคลองบางพลี เพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมพิธีอยู่สองฝั่งคลอง ได้โยนดอกบัวลงในขบวนแห่ เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธรูปค่ะ นี่เป็นภาพประเพณีรับบัวหรือโยนบัวจากอดีตถึงปัจจุบัน นับได้ว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของศาสนาพุทธ คือประเพณีแห่เทียนพรรษา จัดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 4 ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชนจะหล่อเทียนให้เป็นเทียนขนาดใหญ่ และแกะสลักลวดลายอย่างสวยงาม เพื่อนำไปถวายวัด แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชุมชน และการร่วมมือกันในการหล่อเทียน และตกแต่งต้นเทียนให้สวยงามค่ะ ภาพประเพณีแห่เทียนพรรษาค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของศาสนาพุทธอย่างที่ 3 คือ ประเพณีบวชลูกแก้ว เป็นประเพณีการบวชสามเณรของคนในภาคเหนือ โดยบิดามารดาจะแต่งกายให้บุตรชายที่จะบวช ซึ่งเราเรียกว่าลูกแก้ว ด้วยเสื้อผ้าเครื่องประดับที่สวยงาม แล้วนำขึ้นขี่ม้า หรือขี่คอผู้ใหญ่แห่ไปรอบหมู่บ้าน การทำเช่นนี้เพื่อเป็นการประกาศการบวชของลูกแก้ว และถือโอกาสเป็นการบอกบุญด้วย นอกจากนั้นยังทำเพื่อให้บุตรหลานได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ ภาพประเพณีบวชลูกแก้วจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ต่อไปเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของศาสนาอิสลาม ได้แก่ การถือศีลอด เป็นประเพณีที่สำคัญของชุมชนที่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นสิ่งที่ชาวมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติในเดือนรอมฎอน เป็นเวลา1 เดือน โดยชาวมุสลิมจะงดการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นอย่างที่สองของศาสนาอิสลามคือ งานเมาลิดค่ะ เมาลิดเป็นภาษาอาหรับหมายถึงที่เกิดหรือวันเกิดของนบีมูฮัมมัด งานเมาลิดจัดขึ้นเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณของนบีมูฮัมมัด เผยแพร่จริยวัตรและคำสอนของศาสดา ส่งเสริมความสามัคคีระหว่างชาวมุสลิมค่ะ อย่างที่ 3 ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของศาสนาคริสต์ได้แก่ ประเพณีรับศีลมหาสนิท ชาวคริสต์จะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ เพื่อขอบคุณองค์ศาสดาพระเยซู ที่ทรงมีความรักต่อมนุษย์ด้วยการอุทิศพระวรกาย ถูกจับตรึงกางเขนจนสิ้นพระชนม์ ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของศาสนาคริสต์อย่างที่สองคือ เทศกาลคริสต์มาส เด็กๆคงจะเคยฉลองคริสต์มาสกันเลยนะคะ จะมีของขวัญนั่นเองค่ะ เป็นการจัดงานเฉลิมฉลองเนื่องในวันประสูติของพระเยซู ตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี เทศกาลคริสต์มาสถูกจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูค่ะ 2. ประเพณีและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต คุณครูจะยกตัวอย่าง 3 ประเพณีนะคะ คือ ประเพณีเกี่ยวกับการเกิด ประเพณีการอุปสมบท และประเพณีเกี่ยวกับงานศพค่ะ ประเพณีเกี่ยวกับการเกิด เป็นประเพณีการทำขวัญให้เด็กแรกเกิด พ่อแม่จะทำบายศรี ปากชามโดยใช้ใบตองทำเป็นกรวยใส่ข้าวตอกดอกไม้ และอาหารคาวหวาน พร้อมดอกไม้ธูปเทียน เสร็จพิธีแล้วก็จะนำด้ายสายสิญจน์มาผูกข้อมือเด็กทั้งสองข้าง เราเรียกว่าการผูกขวัญค่ะ เมื่อเด็กอายุได้ประมาณ1 เดือน จะมีพิธีโกนผมไฟ โดยนำผมที่โกนบรรจุลงในกระทง หรือใบบัวนำไปลอยน้ำพร้อมกับการอวยพรขอให้เด็กอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ประเพณีการอุปสมบท เป็นประเพณีการบวชในพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ผู้บวชจะได้ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนและพัฒนาจิตใจ อีกทั้งเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ โดยผู้บวชจะต้องเป็นพระภิกษุต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป และมีคุณสมบัติพร้อมการบวชครบบริบูรณ์ค่ะ และประเพณีเกี่ยวกับงานศพ ประเพณีการตั้งศพบำเพ็ญกุศล วันเผาศพหรือวันฌาปนกิจ และวันทำบุญหลังวันเผาศพ บางคนนิยมทำบุญเกี่ยวกับงานศพหลายวัน หรืออาจเป็นเก็บศพไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง เช่น 50 วัน 100 วัน ก่อนที่จะเผาหรือฝังตามความเชื่อทางศาสนาค่ะ ประโยชน์การปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น เช่น เป็นการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่สืบไป เกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของท้องถิ่น สร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมอันดีงาม ทำให้คนในชาติอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเกิดความรักความสามัคคีระหว่างคนในชาติค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของศาสนาต่างๆ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ มีทั้งหมด 10 ข้อ ให้เด็กๆเขียนโจทย์และคำตอบที่ถูกต้อง ลงในสมุดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จากนั้นถ่ายรูปส่งคุณครูทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 ประเพณีมีความหมายตรงกับข้อใด คำตอบก็คือกอไก่ สิ่งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา ข้อ 2 ประเพณีและวัฒนธรรมไทยมีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไร คำตอบก็คือเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตค่ะ ข้อ 3 ข้อใดแสดงถึงวัฒนธรรมไทยในครอบครัว คำตอบก็คือ ข้ององู การมีความใกล้ชิดให้ความรักความอบอุ่น 4. การปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวก่อให้เกิดผลอย่างไร คำตอบก็คือข้ององู มีความสุขเกิดความรักความสามัคคี ข้อ 5 ประเพณีโยนบัวเป็นประเพณีที่จัดขึ้นในภาคใด คำตอบก็คือขอไข่ภาคกลางค่ะ ข้อ 6 เพราะเหตุใดจึงมีการแห่ลูกแก้วไปรอบหมู่บ้าน คำตอบก็คือกอไก่เพื่อประกาศการบวชและบอกบุญ ข้อ 7 ข้อใดเป็นประเพณีการโยนดอกบัวลงในเรือขบวนแห่เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธรูป คำตอบก็คือข้อคอควาย ประเพณีรับบัวหรือโยนบัวค่ะ ข้อ 8 ประเพณีบวชลูกแก้วเป็นประเพณีที่จัดขึ้นในภาคใด คำตอบก็คือกอไก่ภาคเหนือค่ะ ข้อ 9 ข้อใดเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต คำตอบก็คืององูถูกทุกข้อค่ะ และข้อ 10 ข้อใดคือประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมไทย คำตอบก็คือข้ององูทำให้คนในชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่ประกอบการทำสื่อประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ